พัดลมไปทางใต้ จังหวัดได้รับแค่ปลายหางของพายุก็ทำให้ปริมาณน้ำในนาสามารถพยุงข้าวได้เป็นบางส่วนครับโดนปริมาณน้ำเหลือเพียงในการที่จะสามารถช่วยเหลือในเรื่องของน้ำอุปโภคบริโภค จังหวัดจึงได้แจ้งเตือนพี่น้องเกษตรกรให้งดการทำนาปรังครับ ในด้านการช่วยเหลือพื้นที่การเกษตร
วันนี้นะครับกับผมเองได้รับมอบหมายจากพระท่านนายกรัฐมนตรี พระท่านยิ่งลักษณ์ชินวัตร ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยพี่น้องชาว จังหวัดยโสธร ก็สืบเนื่องมาจากว่าปัญหา จากการรายงานท่านผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธร ว่าพี่น้องในเขตอำเภอเมืองพี่น้องในหลายอำเภอในจังหวัดยโสธรของเรานั้นนะครับประสบปัญหาฝนทิ้งช่วง มันแรงปั๊บเขาในหน้า พืชไร่ ในไฮเสียหายนี่แหละครับคือความขี้ข้านของพี่น้องเขาว่าเฮ็ดแล้วมันขาดทุน จากนี้ต่อไปพระท่านนายกยิ่งลักษณ์บอกว่าต่อไป ฝากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดฝากท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับว่าต่อไปนี้ ในฐานะที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัด และท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดและนายอำเภอเป็นหน่วยหน้า ในการดูแลรับผิดชอบพี่น้องประชาชนในปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน ก็อยากจะฝากว่าเป็นหน่วยหน้ามีหน้าที่อย่างไรมีหน้าที่ต้องประสาน ใครครับประสานหน่วยราชการในจังหวัดจะเป็นเกษตรตำบลเกษตรอำเภอเกษตรจังหวัด จะเป็นเจ้าหน้าที่ป่าไม้เจ้าหน้าที่อุทยานหรือเจ้าหน้าที่ทุกกระทรวงทบวงกรมที่อยู่ภายใต้ การกำกับดูแลของผู้ว่าราชการจังหวัดว่าจากนี้ต่อไปปัญหาต่างๆนะครับต้อง ให้ข้าราชการทุกภาคส่วนมารายงานท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมารายงานท่านนายอำเภอ แล้วลงไปดูแลพี่น้องประชาชนเช่น สมมติว่า ข้าวในนาจะตายเพราะขาดน้ำ ข้าวโพดในไร่นะครับ จะตายเพราะขาดน้ำ หรือพืชไร่ขาดน้ำหรือขาด ภาวะฝนทิ้งช่วงนั้น ต้องลงไปทำดำเนินการแก้ไขการแก้ไขอย่างไรครับคือให้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ไปมองไหนให้ไปเว่าซอยกัน เด้อสสปิยวัฒน์สสโอเลสดรพีรพันธ์อาจารย์พีรพันธ์เอาสามคนอยู่เขตใดไปบอกพี่บอกน้องไว้แล้วผมเองมาสั่งเจาะมองไหนผมที่มาเจาะมองนั้นมาแก้ปัญหามองไหนก็มาซอยกันผมเองก็อยากกราบเรียนนะครับว่าน้ำใต้ดินที่เหลืออยู่นี่100,000 ล้านถามว่าพี่น้องเอ้ย มันใหญ่กว่าสร้างเขื่อน33 แห่งเขื่อนบักใหญ่33 แห่งในประเทศไทยเก็บน้ำได้เท่าไหร่พี่น้อง ที่ผมบอกตอนต้นนะเก็บน้ำได้เพียง 78,000 ล้าน แต่น้ำอยู่ใต้ดินที่เหลืออยู่เท่าไหร่ครับ 88,000 ล้าน แล้วค่าก่อสร้าง เขื่อนทั้งหมดสร้างเป็นบักหลายละล้านล้านบาท แต่น้ำใต้ดินเจาะบ่อหนึ่งเท่าไหร่พี่น้องครับ เจาะบ่อหนึ่งบ่เกินแสน แล้วสามารถเอามาใช้ภาคการเกษตรได้นี่คือความต้องการอยากจะฝากบอกพี่น้องนะครับว่าตรงนี้ รัฐบาลเองนะครับจะมีเร่งรัดในการที่จะมาขุดเจาะบ่อบาดาลเพื่อเป็นการแก้ปัญหา แบบบูรณาการแบบความยั่งยืนในการแก้ปัญหา น้ำใต้ดินมาใช้เพื่อการเกษตร นอกเหนือจากนั้นพี่น้องครับก็จะมีบางจุด เป็นน้ำดื่มอุปโภคบริโภคหรือเป็นน้ำดื่มแล้วพี่น้องสามารถเอาแกลลอนน้ำเอาขวดน้ำไปใส่น้ำนะครับเอาไว้ดื่มกินมันเป็นน้ำสะอาดนะครับกระตรงผมเองก็สิประสานกับท่านสสของพี่น้องเนี่ยละแล้วกระเบิกจุดใดพี่น้องมีความต้องการก็สิไปขุดเจาะน้ำดื่มสะอาดให้กับบรรดาพี่น้อง นอกเหนือจากนั้นพี่น้องครับรัฐบาลเอง เบิ่งภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคอีสานของเฮาว่า เฮ็ดจังไส สิหาแหล่งน้ำดิบขนาดใหญ่ ในการ แก้ไขปัญหาลำน้ำชี ลำน้ำมูลได้เฮ็ดงบดุลเสร็จละบ่ ตั้งแต่พ่อใหญ่ทักษิณให้1 ล้านบาท งบดุลนั้นเฮ็ดเรียบร้อยละบ่ถ้างบดุลเฮ็ดเรียบร้อยฟ้าวส่งไปขอเติมอีก รัฐบาลยิ่งลักษณ์เติมให้อีก1 ล้านเงินกองทุนของเก่า1 ล้านของใหม่1 ล้านเป็น2 ล้านเอาบ่พี่น้องเอาตบมือดังๆ อย่าตบซื่อๆนะให้กลับบ้านกรรมการกองทุนเงินล้าน ว่าสู เฮ็ดระบบดุลระบงบดุลถูกต้องระบอเฝ้าขอเฝ้าขอกูก็สิเฝ้าไส้กูสิเฝ้าไส้เด้อให้เป็นเร่งรัดตรงนี้นอกเหนือจากนั้นพี่น้องครับโครงการ SML ซึ่งโครงการ SML เป็นโครงการงบประมาณโดยตรงของพี่น้องให้พี่น้องคิดเองทำเองแก้ไขปัญหาเองหมู่บ้านน้อยเอาไป300,000หมู่บ้านขนาดกลาง400,000หมู่บ้านขนาดใหญ่500,000ให้พี่น้องไปประชาคมกันประชาคมกันเสร็จแล้วก็ให้คณะกรรมการ SML นั่นก็ขอเงินไปให้มาตามขนาดเอามาให้พี่น้องนั่นมาคิดเองทำเองแก้ไขปัญหาเองอยากฝากบอกพี่น้องนะครับว่าสมัยก่อน พี่น้องผิดกันผิดกันย้อนหยังย้อนนายกรูปรอแต่รูปรอมาสู่ผมหรอก นายกรูปรอไว้ไหนพี่น้องครับ บอกโครงการญาติพี่น้องจำพญายทักษิณได้เปลี่ยนชื่อใหม่เวลา พี่น้องไปประชาคมกันเฮ็ดกันอยากเฮ็ดถนนไปให้อยากจะขุดเจาะบ่อน้ำอยากจะสร้างวัดสร้างว่าบ่ได้ หลอกสเปกไว้เบิดพี่น้องผิดกันแต่เที่ยวนี้ เฮ็ดได้ทุกอย่างขอให้กันนี่คือระบอบประชาธิปไตยให้พี่น้องมีส่วนร่วมโดยงบประมาณให้พี่น้องคิดเองทำเองแก้ไขปัญหาเอง นอกเหนือจากนั้นพี่น้องครับ บัตรสินเชื่อเกษตรกร ทางรัฐบาลก็สิเร่งรัดนะครับให้ท่านธกส.ออกมาเบิ่งว่าพี่น้องขึ้นทะเบียนเป็นเกษตรกรแล้ว หรือบัตรสินเชื่อเกษตรกรให้กับพี่น้องเพื่อให้พี่น้องเกษตรกรนั่น ไปซื้อปัจจัยการผลิตเงินกองทุนบทบาทสตรี เงินกองทุนบทบาทสตรีจังหวัด ยโสธรทั้งนั้นได้80 ล้านบาท ให้ สตรีไปเบิ่งเด้อว่าเฮ็ดจังไดสิไป จดทะเบียนกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนแล้วก็ไปเอาเงินตรงนี้แหละครับมาลงทุนต่อยอดโอท็อปมาเฮ็ดสินค้าหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์หรือมาเสริมรายได้ให้กับชุมชนเสริมรายได้ให้กับครอบครัวก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับว่าคือรัฐบาลได้ให้ความตั้งใจในการดูแลพี่น้องนะครับ เพื่อให้มาส่งเสริมบทบาทสตรีของเราพี่น้องครับมื้อนี้ผมเองก็ถือโอกาสนี้มานำกราบเรียนพี่น้องนะครับว่ารัฐบาล มีความตั้งใจที่จะซอยกันแก้ปัญหานอกเหนือจากนั้นพี่น้องครับ ผมก็ขอฝากพี่น้องอีกเรื่องหนึ่ง ซึ่งผมเองได้มอบนโยบายให้ท่านทั้งอธิบดีกรมป่าไม้ อธิบดีกรมอุทยานแห่งชาตินะครับให้ฝากแบบมาดูแลพี่น้องนะครับว่า บางพื้นที่ที่พี่น้องมีที่ทำกินเฮ็ดกินมาตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นย่าแต่ยังบ่มีเอกสารสิทธิ์เชื่อ แต่ขอนะครับผมบอกสั่งการไปแล้วว่าขอให้เจ้าหน้าที่ป่าไม้ห้ามไปรีดไถเงินพี่น้อง บางเทื่อไปตรวจเบิ่งว่าโอ้ยมีนสสามบ่มีโฉนดบ่ทำบ่มีไปเรียกสินบนกับพี่น้องนั่นให้พี่น้องเอาซื้อมาบอกผมผมจะดำเนินคดีให้เด็ดขาดนะครับก็ขอฝากพี่น้องไว้และในโอกาสนี้นะครับผมเองต้องถือโอกาสนี้และขอบคุณพี่น้องทุกคนและต้องขอขอบคุณท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดท่านนายอำเภอหัวหน้าส่วนราชการทุกภาคส่วนที่ให้การต้อนรับผมและคณะในวันนี้ผมเองในนามรัฐบาลต้องขอกราบขอบคุณนะครับทุกภาคส่วนอีกครั้งหนึ่งและท้ายที่สุดนี้ก็ต้องขออำนวยอวยพรให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่ป้านาอาสุภูทุกคนจงมีแต่ความสุขความเจริญนึกคิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการนอนหลับก็ให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ให้ได้เงินแสนแบมือออกมาก็ขอให้ได้แก้วมณีโชติและก็ให้ฝันดีๆเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่ ให้ได้สามโตตรงๆ ได้สามโตตรงๆเสร็จไปซื้อเรื่องก็ให้ถือรางวัลที่หนึ่งละใบเด้อครับกราบขอบคุณกราบสวัสดีครับพี่น้องครับ
สวัสดีครับท่านพ่อแม่พี่น้องนะครับผมนี่นะครับปิยวัฒน์พันธ์สายเชื่อ ดีใจบ่ครับพี่น้อง ครับนี่แหละครับ เมื่อ มาแล้วแล้วก็มาแล้วก็สุดท้ายแล้วในสิ่งที่ต้องการนะครับกับแบบที่เพื่อนเว้านะครับ ว่า ถ้าเกิดว่ามีติดตาม สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทั้ง3คนทั้ง3เขตนะครับเพราะว่ามือนี้เขาต้องยอมรับครับว่าเพื่อไทยทั้งหมดทั้ง3เขตนะครับแล้วเราก็จะพยายามหาสิ่งดีๆให้กับพ่อแม่พี่น้องนะครับรวมถึงว่านโยบายของรัฐบาลทุกอย่างนะครับบ่ว่าจะเป็น SML บ่ว่าจะเป็นโครงการ ในส่วนของกองทุนหมู่บ้านและกลุ่มสตรีนะครับก็พยายามติดตามและประสานงานให้กับพ่อแม่พี่น้องนะครับมื้อนี้ต้องขอยอมรับครับว่าภัยแล้งถือว่าเป็นปัญหานะครับภัยแล้งถือว่าเป็นปัญหานะครับแต่ว่าเฮาก็ พยายามที่จะประสาน แล้วก็บ่มีผู้ใดครับ อยากให้มันเกิดขึ้นนะครับดินฟ้าอากาศเฮาก็คาดคะเนบ่ถูกมาเจอหนึ่งเฮ็ดฝนเทียม เฮ็ดไปแล้วปั๊บสุดท้ายแล้วเฮ็ดอยู่ยโสไปตกอยู่อุบลเฮ็ดอยู่อุบลมาตกอยู่ยโสนี่แหละคือปัญหาความชื้นในอากาศมันบ่มีนะครับมื้อนี้ก็พยายามที่จะแก้ปัญหาปรึกษากับท่านรัฐมนตรีอยู่ครับว่า พี่น้องบ่ต้องการอยากได้เงินชดเชย606 บาท ในส่วนของภัยแล้งแต่ว่าทางสสในเขต ภาคอีสานตอนนี้กำลังนำเสนอท่านนายกรัฐมนตรีครับขอในเรื่องในส่วนของค่าชดเชยจาก606 บาทจะเป็น 2,222 บาทแต่ว่าจะได้หรือบ่ได้ต้องขึ้นอยู่กับคณะรัฐมนตรีครับตอนนี้เฮ็ดเรื่องเข้าไปแล้วนะครับเพื่อจะชดเชยของพ่อแม่พี่น้องน้ำท่วมหน้า ก็ยังได้ 2,222 บาท ตอนนั้นยังลงทุนแค่นิดเดียวเลยครับแต่ว่าตอนนี้เขาลงทุนไปตั้งหลายเขาออกร่วงแล้ว ใส่ปุ๋ยใส่หยังไปเรียบร้อยแล้วครับลงทุนไปหลายเติบแต่ว่าไปยังขึ้นได้606 บาท นะครับแต่ว่าพี่น้องบ่ต้องการแน่นอนบ่ต้องการว่าอยากได้ค่าชดเชยอยากได้ผลผลิตมากกว่าแต่ว่าในเมื่อว่าผลผลิตมันเกิดปัญหาครับทางสสทางตัวแทนพ่อแม่พี่น้องก็จะพยายามเอาในส่วนของค่าชดเชยตัวนี้เอามาให้กับพ่อแม่พี่น้องแต่ว่าตอนนี้ยังอยู่ในส่วนของการดำเนินการ ครับยังบ่ถึงกับว่าได้รัฐมนตรีต่อนะครับผมครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ยโสธรเมืองพระยาแทนแดนศิวิไลเมืองบางไฟโก มีตำนานละโอคานอาโคถิ่นลุ่มน้ำชีถิ่นนี้มีมนต์ขลัง วันนี้มีลูกหลานบ้านเรามากล่าวความในใจย้ำพี่น้องอีกคราว โอเล่คนน่ารักตัวขาวขาวอยากเห็นบ้านเราเป็นครอบครัวเดียวกัน ยามใดที่ร้อนใจทุกคนเรายื่นมือช่วยทุกคนฉุดกันขึ้นมา รวมดวงใจให้เป็นหนึ่งด้วยศรัทธาฟันฝ่ารวมกันสร้างสรรค์เพื่อบ้านเรา โลกนี้ไม่มีอะไรแน่นอนเรารักกันไว้ก่อนเถิดนะพี่น้องเอ๋ยถึงวันเดือนจะเลื่อนไปตามเลยแต่ข้างในหัวใจโอเล่ไม่เปลี่ยนแปลงแต่ข้างในหัวใจโอเล่ไม่เปลี่ยนแปลง